สวัสดีค่ะ ทุลักทุเลฟาร์มนะจ๊ะ วันนี้เราจะทำสวนผักแบบว่ายกพื้นขึ้นมาหน่อย เพราะว่าหน้าฝนตรงนี้มันจะน้ำขัง ผักจะไม่สวย คือเราอะทดลองปลูกผักเอง คือบางทีเราเรียนรู้ใน YouTube มันก็ไม่เหมือนลงมือทำเนาะ ทฤษฎีปฏิบัติอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาลงมือทำนะคะ เตรียมไม้เตรียมอะไรไว้แล้วนะคะ ตอนแรกจะเอาสแลน อันนี้ลองใช้ไม้เป็นกระบะดูก่อนนะคะ วัสดุทั่วไป อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะจ๊ะ ที่เราจะทำกระบะตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราทำทดลองปลูกนะคะ เป็นผักกาดก็โอเคอยู่ แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะรอดจนโตไหมทุกคน เพราะว่ามันยืนต้นได้เพราะว่าเราใส่ฟางเนาะ ถ้าเราไม่ใส่มันก็ตายไปแล้วรอบนึง อันนี้ก็เอาฟางมาคลุม คือปลูกเล็กๆนะคะ ปลูกผักไม่เยอะ เอาไว้แค่พอกิน อันนี้เดี๋ยวจะลองทำกระบะไม้ดูนะจ๊ะ อันนี้ก็ตอกๆไปก่อนนะจ๊ะ อันนี้นะคะก็เรียบร้อยแบบง่ายๆนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวก็ต้องเอาดินมาใส่เนาะ กระบะปลูกผักเราเรียบร้อยเนาะ แต่ว่า <laughs> คือที่มันจะเหนื่อยก็คือการเอาดินมาใส่นี่แหละทุกคน เราก็จะเอาเป็นฟางรองพื้นเนาะ แกลบไม่ต้อง แล้วก็เป็นดินที่คอกควายนะคะ ดินร่วน แล้วก็ผสมปุ๋ยไปเรื่อย อันนี้ก็จะหลายเที่ยวอยู่นะจ๊ะ บางทีเราคิดว่าเนาะ แบบ ถ้าความคิดอะปลูกผักปลูกผัก ใช่ มันปลูกผัก แต่ว่าบางทีอะดินฟ้าอากาศด้วยทุกคน เราก็เรียนรู้เอา ปีนี้มันก็คือปีที่ 2 ปีแรกมันหนาวหนาวมันก็ปลูกผักสวยอยู่ แต่พอปลูกหน้าฝนเราจะปลูกยังไง อย่างตอนเนี้ย นี่มะเขือ มะเขือต้นนี้เป็นมะเขือเจ้าพระยา เขาจะดกอยู่ มาดู อย่างมะเขือเจ้าพระยาเห็นไหมคะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาก็ถึงดก บางทีมันเหมือนจะตายอ่ะ อันนี้มันอยู่ๆมันก็มีลูกมีหลานออกมา อย่างต้นนู้นต้นนู้นอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นมะเขือเยอะหน่อย รอดบ้างไม่รอดบ้างนะคะ มะเขือหลากหลายชนิด เวลาทำน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นต้นพริก พริกต่างๆ คือเอาไว้เด็ดๆ เอาไว้ถ่ายรูป เราอะอยากให้สวนผักเรามีผักทุกชนิด แล้วก็อย่างล้อรถอะทุกคน ล้อรถมันจะเยอะที่บ้านแม่เราอะ ถ้าเราไปขนมาเนาะ คือวัสดุปลูก มันจะลำบากตรงที่ว่าเอาดินมาใส่นี่แหละ ถ้ามีล้อ ล้อมันเยอะอยู่แล้วทุกคน ถ้าซื้อมันก็เปลืองเงินนะคะ บางทีเราก็ใช้วิธีไปขนดินมาเทใส่วันละเล็กวันละน้อย อันนี้ก็จะเป็นชะอมที่เราเอามาเสียบ ถ้ารอดก็รอด ไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านมันก็มีเยอะเนาะ ไปตัดๆ ค่อยๆปลูกไป คือหน้าฝนน่ะ ตรงนี้มันจะน้ำขังหน่อยนึง พื้นมันจะต่ำ แล้วก็ทำแบบนี้ก็ช่วยได้ จะมาทำเป็นยกพื้นสูง แล้วก็แรงงานผู้หญิงเนาะ มันก็ยุ่งยาก ลองทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้เราขนเศษฟางแล้วก็ดินนะจ๊ะ จากที่คอกควายเนาะ เอามาใส่ก็จะหลายรอบอยู่ทุกคน เหนื่อยๆหน่อยนะจ๊ะ ค่อยๆขนไปจ้า คือกระบะมันก็ใหญ่เนาะ กว่าจะขนดิน ถ้ามีเงินเขาก็ซื้อดินมาใส่เอานะจ๊ะ ผสมเอา แต่เราก็ใช้วิธีไปขุดที่ข้างคอกควายนะจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะ เทไปเรื่อยๆ อันนี้น่าจะอีกสักห้ารอบ หิ้วมานะจ๊ะ คือวันนี้ดีไม่มีแดดแรงแล้วก็มีลมนะคะ ไม่งั้นฉันก็ขึ้นสู่สวรรค์แล้วนะจ๊ะ ฉันถึงทำงานในวันแบบอย่างเงี้ย ปกติฉันชอบทำงานกลางแดดทุกคน แต่เดี๋ยวนี้ฉันก็ต้องถนอมร่างเนาะ ค่อยๆทำนะคะ ทั้งวันน่ะเสร็จ <laughs> ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ไม่ใช่ใกล้เสร็จนะจ๊ะ ใกล้จะเป็นลม ทำไปเรื่อยๆจ้า อากาศดีๆนะจ๊ะทุกคน ลมพัด ไปๆมาๆแปลงผักก็ถมดินขนมาได้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าฝนจะตกทุกคน ฝนจะตกฟ้าครึ้มๆแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็ นี่เห็นไหม แล้วก็ปลูกพอได้กินนี่แหละ เห็นไหม 2-3 วันโตละทุกคน ถั่วล็อตที่ 3 นี่ ถั่วฝักยาว ปลูกไปปลูกมาก็คือถั่วฝักยาวนี่แหละที่เหมาะกับเราที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใบเขาออกบ้าง ให้เขาแบบว่าลูกโตๆ